สวัสดีครับ อยู่ช่อง SINGHA THE KOP แล้วนะครับ ช่อง วันนี้วันที่ 30 มกราคมธันวาคมโอ้อะไรวะเนี่ย พูดถูกพูดผิด30 ธันวาคม 2567 นะครับได้ เดินทางกลับต่างจังหวัดวันนี้จุดหมายปลายทางเราจะไปที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินวิ่งไปที่ เพชรบูรณ์ต่อ ปกติแล้วช่วงนี้เนี่ยก็จะขับรถแล้วขึ้นมอเตอร์เวย์ หลายปีแล้วตั้งแต่เปิดมา2 ปี เปิดตั้งแต่เปิดเลยทุกครั้งที่มาก็จะขึ้น M6 คิดถึง ถนนเส้นล่าง ก็เลยไม่ขึ้นนะครับวันนี้คิดว่ารถไม่ติดแล้วมาจริงเมื่อกี้ก็รถไม่ติดติดแค่เป็นช่วงๆ ก็ติด อยู่2ช่วงนะครับก็ช่วงที่ขึ้นเขา บริเวณ แถวปากช่องแถว โรงปูนแก่งคอยครับ แล้วก็ขับมาระยะเกือบ200 โล ก็มาแวะ พัก นะครับนี่คือ แวะพักที่ สวนท้าวสุรนารีนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับว่า สวนท้าวสุรนารีมี อะไรน่าเที่ยวบ้างนี่ก็เป็นสวน พันไม้นะครับพันไม้อยู่ข้างๆ กับ ลำตะคองนะถ้าขับมาเส้นล่างเนี่ย เห็น บริเวณตรงข้ามกับกังหันลมนะครับ ตำบลหนองเทียบใช่ นะครับแล้วก็เห็น ขายสินค้าพวกปลาน้ำจืด นะครับก็ เตรียมชิดซ้ายได้เลยนะนี่ก็เป็นทางหลวง M6 กับเส้นล่างเส้นเดิมนะครับแล้วเราก็แวบมาที่ พักรถ ที่ สวนท้าวสุรนารีริมลำตะคองนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห สวนพันไม้สวย มีคนดูแลตลอดเวลา มีที่จอดรถ มีหลังคาอย่างดี นะครับอย่างดี นู่นสองแม่ลูกเดินนู่นละ ห้องน้ำมีบริการ ด้วย มีที่ ให้เคารพสักการะนะครับ ตอนนี้ 10ตอนนี้ผมมาเดินทางมาถึงประมาณ16 นาฬิกาแล้วนะ เห็นแดดส่องข้างหลัง เห็นเงา โอ้ต้นไม้สวย พาไปเดินดูบรรยากาศนะครับ ว่า นี่ที่จอดรถสบาย เย็น โอ้ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2567 นี่อากาศลมเย็นสบายนะครับ แล้วก็ มี อนุสาวรีย์ ของ ย่าโมเนาะ ย่าโม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ริมน้ำนะครับเห็นไหมเขามานั่งพักผ่อนหย่อนใจ นั่งแวะ พัก บริเวณนู้นก็มีที่จอดรถเยอะมากนะครับ เยอะมากตลอดแนวเลย ผมไม่ได้ไปดูหรอกที่อยากเดินแล้ว เอาดูที่บรรยากาศริมนี้ดีกว่าริมน้ำดีกว่า โอ้ นี่ก็มีคนมายืนมาจอดแวะพัก แถวๆนี้ด้วย ข้างหน้าก็มีรูปปั้นช้าง นี่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยด้วย มีพวงมาลัย ก็มีผู้บริจาคใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีป้าย โรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลภาพัฒนานะครับ เป็นโครงการ ใช้ทรัพยากรน้ำของอ่างเก็บน้ำลำตะคองใช้ประโยชน์สูงสุด เป็นนำพลังงานของน้ำฟ้าจากแหล่งอื่นมาสูบใช้อ๋อว่า เป็นโรงงานพลังงาน น้ำที่ใช้กำลังผลิต 1,000 เมกะวัตต์ โอ้ และเป็นแหล่งผลิตพลังงานกำลังสูง โอเค ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้ มีลูกช้างมาเริ่ม มีช้างมาเริ่มเริ่มเลย ลูกชาย อัตพรศรีแก้ว ไปถ่ายรูปกับลำตะคอง ก็ เรียบร้อยแล้ว เข้าไปนั่ง ดูสวิตเกม2ต่อ โอ้ ใหญ่มากนะครับ ช้างใหญ่มาก โอ้ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่นะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ และแล้ว แม่บ้าน เขาก็ได้ที่ ถ่ายรูปอีกแล้วนั่น โอ้โห ได้ที่ถ่ายรูปอีกแล้วโอ้ สองข้างซ้ายขวาอันนี้เป็นอนุสาวรีย์ ย่าโมนะครับ คุณย่าโมท้าวสุรนารี แล้วก็มีรายนามผู้บริจาคก่อสร้างด้วย เดี๋ยวเข้าไปดู ด้านขวานี่ก็เป็นลานกว้างโอ้ ลานนี้น่ากางเต็นท์นอนมากเลย ไม่รู้เขาให้นอนกางเต็นท์นอน <laughs> ตอนนี้เราจะเดินมาดูที่ริมเขื่อนลำตะคองนะครับ โอ้สวนนี้ ใหญ่มากกว้าง น่าจะยาวมาก โอ้ตรงนี้น้ำลด โอ้ตรงนู้นมีน้ำลดและมีรถจอดด้วย น่าจะเป็นรถจอดกลางเต็นท์นอนไหม น่าจะใช่นะ มีร้านอาหารข้างล่างด้วยไหม ที่ผ่านมาเมื่อกี้มีร้านอาหารด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้าม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเส้น รถไฟไหม นี่น้ำลดนะครับน้ำลดเยอะมาก ด้านข้างก็จะมีศาลาที่พักนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ นะ ร่มรื่นดีมากอากาศดี ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ แวะเวียน ขับรถเส้นทางหลวง นะครับ ทางหลวงอะไรนะ เพชรเกษมปะไม่ใช่ อ้าว ผ่านลำตะคองมาแล้วไม่ได้ขึ้น M6 นะครับก็ แวะจอดพักผ่อนหย่อนใจบริเวณนี้ได้ ดีกว่าจอดในปั๊มเนาะ <laughs> ในปั๊มนี่คนแย่งกันเข้าห้องน้ำแต่ถ้าเติมน้ำมันว่ามีอย่าง ครับโอเค พามาชมบรรยากาศนะครับ สบายสบาย สบายสบาย บริเวณ ลำตะคอง ปิดคลิปนะครับ มีลานรถ ข้างๆก็จะมีศาลาพัก